ผมตื่นเต้นมาก มาร้านวันนี้เนี่ยได้เจอกับนักพากย์สองคนเลย
ขอบคุณมากที่ทุกคนมาต้อนรับผมผมชอบมาก
ครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
มึงเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เพิ่งมาเลย
มาหาพ่อผม
อ๋อเหรอโอ้
เฮ้ย
โห โอ้เรียกพ่อ
พ่อผมนี่พ่อผม
โอ้โ
โอ้โห
ไอดอลผม
ห
วันวันนั้นเจอในโรงหนังไม่ได้คุยกันเลย
อุ้ย
เอาเหรอเอาใช่ใช่ใช่นะอยู่ข้างบนเวที
เออเออเอออืม เออ
น่าได้ฟังเพลงหรือยัง
อย่าไปยุ่ง
เผื่อ
เราเรื่องกำลังอ่ะ
เผื่อมีเซอร์ไพรส์นะหังร้องเพลงพี่เกมโอ้โห
โอ้โห
เอาจริงป่ะมีเพลงเหรอ
โยโมโนโรอุ้ย
เจอคอลงมาจากบนฟ้ามา
ไม่เสียงเป็นที่อะไร
เสียงหน้าหัง
เลียนแบบนะหาง
เออ
ไม่เหมือนเลย
ก่อนจะไป ucl
เฮ้ย
ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลในสายเลือดเลยพูดอะไรเกี่ยวกับคล็อปหน่อยครับผม
คือต้องต้องขอบคุณเขานะถามว่าเสียดายก็เสียดายแต่ว่าผมมองว่าคือคล็อปน่าน่าจะเหมือนกับว่าน่าจะเต็มละกับที่จะพาลิเวอร์พูลไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คือคือเขา
ก็อิ่มตัว
อืม
เขาเป็นคนที่ปลุกให้ลิเวอร์พูลมีความหวังขึ้นมาได้
ครับ
เราต้องหาคนสานต่อเพื่อต่อยอดออกไปอย่างอย่างคล็อปคงจะต่อยอดมากนี้ไม่ได้ละเขาพาทีมมามาได้ลุ้นแชมป์สี่แชมป์สามแชมป์ทุกปีแต่ว่าวิธีการทำที่ให้ไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะไปไม่ถึงต้องหาคนมาเสริมต่อ
อืม
ก็ก็ขอบคุณเขาที่ที่เขามาสร้างวัฒนธรรมต่างๆที่ให้คนรักอะไรต่างๆนะเขาเก่งตรงนี้เพียงแต่ว่าเรื่องของเชิงฟุตบอลเนี่ยต้องหาคนที่ที่พาไปให้ได้ดีกว่านี้ให้ได้
ครับ
ครับเราจะอยู่กับคนเดิมไม่ได้องค์กรต้องอยู่ต่อแต่ว่าคนมาแล้วก็ไป
แล้วคนใหม่อย่างอาร์เน่สล็อตนะฮะ
ก็เป็นความหวัง
เป็นความหวัง
เป็นความหวังที่จะมีแดงเดือด
เอาแล้ว
ของฮอลแลนด์
เออ
เป็นดาร์บี้ฮอลแลนด์
เออ โล้นคู่ ศึกอีโล้นซ่า
เออ
<laughs> ก็ก็ดูว่าว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างก็มันก็ไม่มีอะไรจะเลือกได้เลยนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
คือผมว่าอาร์เน่สล็อตมากับถ้าอลองโซมาเป็นแฟนอาจจะชอบอลองโซมากกว่าแต่ผมว่ามันก็ไม่ไม่แน่ใจว่ายังไงแน่นะอาโมริมเหมือนอาโมริมเองก็ที่ทางลิเวอร์พูลมีสามคนใช่ไหมคืออาโมริมอาจจะเก่งในเชิงฟุตบอลแต่ไม่รู้ว่าเรื่องของคนห้องแต่งตัวจะเป็นอย่างไรคือคนมามามาแค่เป็นโค้ชไม่ใช่ผู้จัดการทีมเลยนะใช่ไหมของ
อืม
ก็ก็ไม่ได้ไม่
ลิเวอร์พูลมาที่นี้
เป็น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 
ไม่ได้คุมทุกอย่างแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เฮดโค้ช
ครับเป็นเฮดโค้ชก็คือคุมในเรื่องของแท็กติกคุมซ้อมเฉยๆ
อ่า ใช่ อ่าคุมในห้องแต่งตัวแล้วจะคนที่อื่นเป็นของทางผู้บริหารที่จะซื้อมาให้
ถ้าน้าหังนั่งนั่งอยู่กับจอห์นเฮนรี่
ครับ
จะแนะนำใครมาเป็นโค้ชจะเป็นอาร์เน่สล็อตนี่ไหมหรือเป็นคนอื่น
เออถ้านั่งกับเขานะผมจะมองภรรยาเขาก่อนไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยภรรยาเขาสวยเป็น
ภรรยาเขาสวยมาก
โอ้นี่โอ้ไปนั่งมองเมียประธานเขาแล้ว
ตำนานก็เจ้าชู้ได้เออ
ตำนานเราไม่ธรรมดานะ
จะถามมีลูกสาวไหมอะไรเงี้ย
อ่าโอ้โห
เฮ้ยภาพนี้ไม่ค่อยได้เห็นในมุมภาคนะ
ไม่ธรรมดาจริงนะน้าหังเนี่ย
คือคนขี้อายขี้อาย
โอเค
ขี้อาย
ครับผมเอาถ้าเป็นโค้ชถ้าเป็นโค้ชจะมองจะเสนอใครไหมหรือว่าเขาเป็นอาร์เน่สล็อตนี่แหละ
มันมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าทุกคนจะมีบทบาทตัวเองอยู่แล้วตอนบางทีสิ่งที่เขาทำมาเราอาจจะยังรู้ไม่ถึงเขาแล้วเขาอาจจะมองต่างไปหมดแล้วก็ก็ต้องมองตามเขาว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างส่วนถูกผิดเราค่อยมาว่ากัน
อ่า
อืมผมว่าคือถ้าถ้าเขามาถามเราบอกเอ้ยน้าหังคุณอยากได้ใครมาเป็นโค้ชผมจะตอบเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแต่อยู่ๆเราไปถามเขาเราไปบอกเขามันก็ไม่ไม่ได้ ถามอย่างเดียวก็ก็ถามได้ว่าคุณหาภรรยาได้เก่งมากภรรยาภรรยาคุณสวยมากอะไรอย่างเงี้ยบอก
รวยมากด้วยครับเขารวยมากพอเดี๋ยวถ้าน้าหังรวยมากๆบางทีภรรยาเขาอาจจะสวยมาก
เออ
นะฮะไอ้ก็นะหังอยากรอดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรในยุคอาร์เนสล็อต
อืม
ครับผม
ทีนี้มาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแรกเลยนะหังมีโอกาสได้พากย์ทั้งสองทีมมาดริดกับดอร์ทมุนด์เซอร์ไพรส์ไหมมันเป็นคู่เนี้ย
ครับ
ก่อนจะไปเข้าอยากรู้เวลาสมมติพากย์บอลสมมุติว่าจะพากย์บอลตีสองตีสี่ทุ่มหนึ่งหลากหลายเวลามากน้าหังแบ่งเวลาเรื่องการนอนการพักผ่อนยังไงฮะ
ครับ คือ คือถ้าวันนั้นมีมีแค่ช่วงดึกก่อนนะตั้งตีสองเนี้ยผมก็จะนอนตั้งหัวค่ำแล้วแต่ถ้าถ้าวันไหนมีมีทุ่มหนึ่งหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งแล้วก็มีตีสองด้วยก็ช่วงว่างระหว่างตรงนั้น
อืม
โอ้อ๋อผมนึกว่าถ้าสมมติพากย์ตีสองไม่ได้แปลว่าอดนอนแล้วไปพากย์แล้วค่อยไปนอนทีหลังอ๋อเรานอนไปก่อนเลย
ครับ
มีกึ๊บรอไหมครับแบบว่า
เฮ้ย
อะไร
ระหว่าง
ได้
อะไรนะ
มีกึ๊บกึ๊บกึ๊บรอ
กึบรอ
กอไก่นะ
กระดกช้างกระดกช้อง
ไม่ไม่ไม่ใช่ออ่าง
อ่า โอ้ยกึ๊บครับผมไม่ใช่กึ๊บโอ้โหน้าหังไม่ธรรมดา
อ๋อ โอเคโอเคไม่
ผมเคยไปแถวๆนั้นแล้วไม่ค่อยมี
ทำไมอ่ะ
มี
อุ้ยเฮ้ย
มีเถียงมีเถียง
ไอ้เหี้ยไอ้โอ้โห
มีมีเถียงมีเถียงมีเถียงด้วย
โอ้โห
จริงไอ้กูไม่ได้ไม่ได้แนะนำหาก็มาเอง
อันนี้มาที่เรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่า week เนี้ยวันเสาร์เนี้ยเรารู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ฝั่งหนึ่งเป็นเจ้ายุโรปเรอัลมาดริดอีกฝั่งหนึ่งเป็นมามืดแล้วกันดอร์ทมุนด์ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมนะหังคู่นี้
ครับ เซอร์ไพรส์นะผมมองว่าแมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดคือมาเจอเร็วไปกลายเป็นว่าสายมันมันแตกต่างกันปุ๊บทำให้ฝั่งนู้นก็เลยใครมาก็ได้
ครับ
ทีนี้ดอร์ทมุนด์เขาวางแผนดีกว่าก็ก็เซอร์ไพรส์นะแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยถามว่าเอ๊ะจะมีพลิกล็อกไหมอะไรเงี้ยคือผมเคยจำปีปีที่ดอร์ทมุนด์ชิงกับทางยูเว่ซึ่งยูเว่มีทั้งทั้งเน็ตเวดทั้งซีดาน
ยูเว่ ณวันนั้นนะซีดานปีเก้าเจ็ดคิดดู
อ่าอ่าอ่าซึ่งใครจะคิดว่าดอร์ทมุนด์จะชนะทางยูเว่ได้แต่วันนั้นโค้ชคนละคนกันไงโค้ชนั้นเป็นออนมาฮิตเฟลซึ่งซึ่งเขาเก่งมากก็ผมมองว่าปีนี้โอกาสที่จะพลิกคงจะคงจะยากละเพียงแต่ว่าก็ไม่ขาดนะเพราะว่าบอลของทางอันเชล็อตติเนี่ยเป็นบอลที่ลงไปได้หลอมละลายกับคู่ต่อสู้ก่อนดูคู่ต่อสู้เป็นไงบ้างแล้วพอจะปีนเขาปีนทีหลังเจอซิตี้เนี่ยถ้าลองมาแบบแข็งๆจะสู้ซิตี้เนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้นะ
อืม อืม
อืม
แต่ไปเรื่อยๆลอมละลายเรื่อยถ้าพักพอมีจังหวะแล้วค่อยๆแซงทีหลังสังเกตว่าคืออันเชล็อตติจะเก่งตรงที่ที่เป็นโค้ชที่ที่ที่เรียนรู้คู่ต่อสู้
อืม
ไปในตัวด้วยในสนามในการเล่นนักเตะบางบางทีจะมีบางคนที่ยืนเป็นตำแหน่งที่ที่เป็นหลักแค่นั้นเองบางคนอย่างพวกพวกพวกเกมรุกเนี่ยสามารถที่จะไปหาร่องรอยของจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ได้ไม่ยากเลยในตรงนี้ที่เขาพยายามที่จะทำกับทุกทีมที่เขาสู้เพราะฉะนั้นการที่เชลซีเจอใครเนี่ยจะชนะไม่เยอะหรอกเห็นป่ะแต่จะชนะเกือบหมดการันตีชัยชนะได้นอกจากจะไปเจออย่างไปเจอแอตมาดริดที่ไปแพ้พาท่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเจอดอร์ทมุนด์ไม่ไม่ขนาดนั้น ผมเชื่อว่าถ้าไม่ไม่ปาร์ตี้มันเกินงามนักก่อนจะแข่งเนี่ย
อืม
อ่า
ก็น่าที่จะนั่นได้
ครับผม
อืม
ปีนี้นะหากมีโอกาสได้พากย์มาดริดกับดอร์ทมุนด์เยอะไหม
ดอร์ทมุนด์ไม่เยอะเท่าไหร่ดอร์ทมุนด์ก็เที่ยวสองเที่ยวแต่มาดริดตลอด
อืม
เยอะอยู่อย่างเชลซีเองเนี่ยเขานักเตะที่เขาลงประจำแน่ๆให้ถ่ายว่าใคร
นักเตะที่ลงประจำแน่ๆของอันเช่ใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องจูดเบลลิงแฮมไหม
อืมจูบินแฮม
ยังไม่ใช่คือจูดจูดก็เป็นคนหนึ่งที่ที่เป็นตัวที่จะต้องลงแต่ว่าคนที่เขาที่เป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะที่ไม่ไม่ไม่ต้องลงก็ได้แต่ลงตลอดเลยอ่ะ
ผมเดาแล้วกันนาโชถูกไหมไม่ถูกเหรอ
ไม่ใช่
ลูนินนะ
<laughs> ไม่ใช่
ขออีกคนนึงได้ไหมชัวเมนี่
ไม่ใช่
จะหมดทีมแล้วนะหัง
เฟเดวาเวเด
อื
อ๋อ เพราะอะไร
สังเกตไหม สังเกตไหมเขาชอบนักเตะคนนี้มากแล้วนักเตะที่ที่คนที่คอยทำให้ทางฝั่งขวาของมาดริดแข็งแกร่งใครมายืนก็ได้ดูเดี๋ยวว่าคาบาคามายืนก็มีไม่มีปัญหาตัวลูคาบาสเกตมายืนก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเพราะตัวนี้เป็นตัวที่คอยคอยคอย support ต่างๆให้เป็นคนที่ที่มีมีความหลากหลายในการเล่นเป็นนักเตะมีประโยชน์มากนะเป็นพวกปิดทองหลังพระ
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าโทนี่โครสยืนหรือว่าลูกโมดริชยืนหรือว่าคาเมก้าหรือว่าตัวชอเมนี่ยืนแต่ว่าคนที่คอย soft ในพื้นที่ของของทางมาดริดเนี่ยคือวอลเวเด้นะฮะ
เขาเล่นแบบกองกลางได้เล่นปีกขวาได้บางนัดเล่นแบ็คได้ด้วย
มีตัวยิงแถวสองเพิ่มได้คือสังเกตว่าถ้าดูว่าถ้าฝั่งของคาบาคาวเติมปุ๊บเนี่ยวอลเวเด้จะไม่ขึ้นละลงมาอยู่คอยคุมพื้นที่ให้ละอะไรอย่างเงี้ยจะตลอด
อืม
และจูดนะฮะในสายตานะหางซีซั่นแรกบัลลงดอร์ได้เลยไหมถึงเลยไหม
เนี่ยผมคุยว่าคือบอลลงดอร์เนี่ยถ้าถ้าบอลยูโรปีนี้มันมีมันมีบอลยุโรปคือบอลอเมริกาใต้ใช่ไหม
โคป้ากับยูโร
อ่าโคป้าถ้าบราซิลได้ถ้ายูโรถ้าอังกฤษได้อย่างเงี้ยจะคิดหนักระหว่างจูดกับวินิซิอุส
คือถ้าหากมองว่าปีนี้บัลลงดอร์ไม่หนีสองคนนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
ผมมองอย่างนั้นเพราะว่าคือถ้าบอลต้องได้ได้ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะ
ครับผม
ต้องได้ ucl ก่อน
อืม
หมายว่าเขาได้ ucl ไปเพราะหนึ่งแชมป์ลีก
อ่า ก็จะมีแง่ก็จะแข่งกันแค่สองคนละ
อ่าอ่าแชมป์ลีกได้แชมป์ยุโรปได้นี่ก็เหลือแค่แชมป์ทีมชาติแต่ถ้าถ้าแชมป์ลีกไม่ถ้าแชมป์ยุโรปไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เพิ่งออกจากดอร์ทมุนด์ปีเดียวนะปีต่อมาคือแบบเป็นอีกขั้นไปเลยปีที่แล้วยังมองเขาเป็นดาวรุ่งอ่ะ
นะครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เออ
ปีนี้คือแบบ
ปีนี้กลายเป็นว่าที่บัลลงดอร์
คือ
เป็นอย่างนั้นไปแล้ว
คือกล้ามเนื้อเขาดีมากอาจจะเป็นช่วงที่ peak ของร่างกายแค่ยี่สิบปีให้ยี่สิบไม่ยี่สิบถึงแล้วเออนั่นแหละ
ครับ ถ้าวิ่ง
อ่าคือกล้ามเนื้อดีมากเป็นข้อได้เปรียบของเขากันกับคนอื่นนะครับ
ครับ
นี่มาดูเรื่องของวิธีการไหมอย่างแรกเลยก่อนที่จะไปเจาะวิธีการเราขอเน้นเรื่องของเรอัลมาดริดขอเรื่องนึงแล้วกันน้าหังภาคมาดริดเยอะอยู่ใช่ไหมซีซั่นนี้มีประตูที่ประทับใจไหมแต่ก่อนที่เขาจะมาถึงรอบชิงได้เนี่ย
ครับ ครับ ผมแยกไม่ออกระหว่างในลีกกับแชมเปี้ยนลีกนะ
อ๋อภาคเยอะ
คือมันเออมันจำเออ
ผมว่าแชมเปี้ยนลีกอะสุดยอดสุดล่าสุด
นะ
เออ
เลยอ่ะก็จบอยู่แล้วนะ
คือ ในในทุกประตูที่ที่ยิงกันเนี่ยนึกไม่ออกว่าตรงไหนบ้างแต่ว่าประตูที่ยิงอย่างยิงแซงชนะเนี่ยมันจะมีอยู่เออพวกนี้ซึ่งซึ่งบางทีทั้งจุดไม่รู้จุดยิงให้ชนะในลีกที่ในในแชมเปี้ยนลีกผมไม่แน่ใจแล้ว
เออ
อืมอืม
บางบางบางแมตช์ที่ที่บอลเสมออยู่แล้วเขาเขามายิงให้ชนะแต่รู้ว่ามีหลาย
แดงไอเอลกาซิโก้ล่าสุดเนี่ยก็ก็
เออเออ
อ่าอ่า
ด้วยนะ
เออ
ใช่เออใช่จุดเออใช่นะเออจุดด้วยแล้ว
ก็ล่าสุดเนี่ย ปีเตอร์โบ๊ทอยู่ในสนาม
ผมผมผมอยากให้น้าหัง repeat อะเป็นจังหวะการยิงสักครั้งหนึ่งอยากฟังแบบสดๆสักครั้งหนึ่งได้ไหมอะ
ครับ นางบอกกูถูกปีปีปีนึงกูพากเป็นร้อยแมตช์กูจะจำจังหวะนั้นได้ไหมเนี่ย
ก็อยาก ก็ก็อยู่สดๆแล้วอะขอฟังแบบจูดเบลลิงแฮมยิงประตูใส่บาร์ซ่าสักครั้งหนึ่งจากน้าหังผมจะนึกภาพตาม
อ่าจังหวะนี้มาดริดได้บอลขึ้นมาขึ้นทางซ้ายบอลมาจากเมนดี้ไหลเข้าในมาโครสแทงต่อไปที่จุดไม่ทำจุดมองเห็นเบลเบลขยับนั้นแล้วจับมาได้มันลูกนี้เบลปั่นโค้งโค้งโอ้โห สุดยอดมากครับ
โอ้โห โอ้โห
ไหลสกอร์เด้งติ้ง
อยากชวนน้าหังอยากชวนน้าหังไปดูบอลด้วยเลยอ่ะเออ
โอ้โหเป็นบุญหูมากๆครับ
ยินดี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 
อ่ะต่อ
โอเคครับเรื่องของมาดริด
ลูกนี้อ๋อไม่ไม่แล้ว
อ่า อ่าอุ้ยมีแถมมีแถม
เฮ้ย มีติดลมด้วย
อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยผมว่าเราอาจจะเคยชินกับน้าหังในเวอร์ชั่น
แม่
True ไปเดี๋ยว
ครับ
ต้องจับน้าหังไปอีกเวที จับไปไอดอลลีก
ผมมีแผนน้าหังภาคทูเป็นเสียงน้าหังแต่ไปไอดอลลีกน้าหังเปลี่ยนเสียงน้าหังมีเสียงสองครับ
เออ
เฮ้ยบ้าน้าหังไม่มีเสียงสอง
ไอดอลลีกน้าหังจะใช้เสียงนี้ครับน้าหังโชว์หน่อยครับ
ไม่มีไม่มี
ไง เป็นยังไง
เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาชายามิตรชัย
รอฟังได้เลยรอฟังได้เลย
อ่ะรอติดตามแล้วกัน
เออ
อ่ะวกกลับมาที่ ucl
โอเคครับผมอยากให้น้าหังนิยาม
ครับผม
มาดริดซีซั่นนี้ของอันเช่เป็นประโยคสั้นๆขอแบบสั้นๆเลยว่ามาดริดแบบเนี้ยรูปโฉมแบบเนี้ย
คำจำกัดความคือ
เหนียวยิ่งกว่าตังเม
เฮ้ย
เหนียวยิ่งกว่าตังเม
ทำไมอะทำไมต้องเหนียวยิ่งกว่าตังเม
ก็เป็นอะไรเกมที่ที่เขาเหมือนจะเขาจะไม่ไม่มาแต่ก็มาได้หมด คือตายยากอ่ะผมว่าตรงเนี้ยโค้ชคนไหนก็ทำไม่ได้นะโค้ชเก่งมากผมชมอันเชลติเขาเก่งมาก
มันคือ ดี เอ็น เอ ของอันเช่เลย
อ่าใช่ใช่คือเอาเหนียวเหนียวดังตังเมเนี่ยแหละถูกต้องละอืม
ครับ
เราเห็นภาพเลยนะ
ถ้าไปเทียบมาดริดวันนี้กับมาดริดในยุคที่เป็นการนำของสามประสาน
อือฮึ ครับ
บี บี ซี นะหากว่ายุคไหนยิ่งใหญ่กว่ากัน
อันนู้นอันนู้นมันจะตื่นตาตื่นใจนะแต่อันนี้เนี่ยคือเขากำลังสร้างมาอยู่แต่ถ้าถ้าคุณภาพผมมองว่าอันนู้นของยุคซีดานใช่ไหมทุกอย่างทันเออ
ใช่ครับยุคที่ซีดานทำสามสมัยติด
ของยุคซีดานจะเป็นยุคที่ที่มันคุณภาพมันมาแล้วแล้วก็นักเตะเป็นแนวทางที่ที่มันมันเห็นว่าเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่เรามองเห็นบอลของเป๊ปเป๊ปทำอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซีดานเหมือนเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีคู่ต่อสู้สามารถที่ถ้าสามารถที่จะแก้เกมได้ก็แก้ได้แต่ของอันเช่
อืม
อืม
มองไม่ออกว่าอันเช่ว่าอันเช่มาเนี่ยจะมายังไงบ้าง
อ๋อเขา
พอพอจับปุ๊บไปหลุดไปซ้ายเหมือนมะกอกสามตะกร้า
มีพลิกแพลงตลอด
อ่า
มีความ
จับปูใส่
คือ
ยืดหยุ่น
อ่าเออคือคือสามารถที่จะพอคู่ต่อสู้มามามาแบบนี้เขาให้ทีมเล่นแบบนั้นได้อะไรเงี้ยมันไม่มันไม่มีทรงเดียวที่ที่มองเห็นอย่างเป๊ปเห็นไหมพอแมนยูได้อ่ามาร์ติเนสมา
กระด้งอ่ะเออ ครับผม
แล้วแพ็คแน่นๆหน้ากรอบไปโทษปุ๊บก็หาสักคนที่เป็นฐานีจ่ายบอลปึ้งปึ้งปึ้งก็จบเห็นไหม
ก็ปรับได้
ก็พลาดจนได้อ่าใช่
แมนซิตี้ก็แมนซิตี้
เออแต่นี่คืออันเช่ที่สามารถยืดหยุ่นตามคู่แข่งได้
อ่าเห็นไหมก็ก็พลาดได้ ใช่
ครับ
แล้วแล้วอันเช่ไม่ยอมให้เป๊ปขึงหน้ากรอบไปโทษด้วยเห็นป่ะกระจายสู้แล้วก็สู้ได้เห็นไหมล่ะคุณ
อ่า ทำไมเขาถึงไม่
คุณยังคุณยิงกลับ
ไม่ตกยุคสักทีอันเช่
เออ
อันนี้แหละ
อันเช่อายุเท่าไหร่แล้ว
เออ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ย
รุ่นก่อนมูรินโญ่อีกมั้งน่ะ
หลายๆคนอาจจะบอกว่านี่ผมว่าตอนที่ไปเอเวอร์ตันอ่ะตอนนั้นนะคิดว่าแบบเป็น
อ่า อ่า
จบแล้ว
ช่วงปลายทางแล้วเนาะบั้นปลายแล้ว
อ่าใช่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 เออ
ที่ไหนได้ไปพายวัตันขึ้นมาอีก
กลับกลายเป็นพาคือเอเวอร์ตันขึ้นมาไม่พอมาดริดตามกลับไปทำงานใหม่อีกรอบนึง
อืม
เป็นคนเดียวที่ได้ถ้วยกันอันนั้นนะที่ห้าลีกหลักอะไรเงี้ยก็ด้วยความเก่งของเขาตรงเนี้ยเขารู้จักที่จะที่จะวางแผนแล้วเป็นคนที่ที่เป็นกันเองกับนักเตะนะคือเป็นคนที่ที่นักเตะเล่นกับเขาได้
ทันตั้งแต่ยุคอยู่กับมิลาน สองพันห้า เลยดูตั้งแต่
อ่า
อ่าชิงกับลิเวอร์พูล
เด็ก แต่ไม่ทันในยุคนักเตะเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่เลยครับ
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ผม
อืม
ถ้าเปรียบณวันนี้เขาเป็นนักเตะแบบ
ผม คือคือผมผมไม่ผมผมไม่อินกับบอลอิตาลีเท่าไหร่นะแต่ไม่ไม่ไม่รู้จักเขาเท่ากับมันดินี่บา
อืม
อ่
เลซี่
อ่าไม่ใช่
าอ่า
อ่า
ไม่ใช่ระดับนั้นอันเช่ไม่ใช่ระดับนั้นตอนที่เป็นนักเตะ
แบโกมี่เออไม่เออกูตอนเด็กเนี่ยเปาโลรอสซี่เราชอบมากเออหรือว่าจิโนซอฟภาษาตูเงี้ยกองหลังกับพวกบาเลซี่พวกตอนมามันมาดินี่แต่ว่ากลางเขารุ่นรุ่นเดียวพวกคอนเต้ต่างเนี่ยก็ก็ก็ไม่เหนือคอนเต้นะ
อ๋อ อืม ครับ เพราะคอนเต้ตอนที่เป็นนักเตะก็ธรรมดาธรรมดากลางๆแต่พอเป็นโค้ชเขาก็มีความโดดเด่นขึ้นมา
ก็เขารุ่นเดียวกันอ่าเออเออ คืออันอันเช่อันเช่ก็ก็ไม่เท่ากับคอนเต้นึกก่อนเราไปดูมันไม่เป็นเท่าไหร่เนาะก็ดูแค่
อืม
ครับ
สนุกสนานไม่ไม่ได้มือออกว่าใครเก่งยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาอาจจะเก่งของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ดังขึ้นมาเหมือนเหมือนเอ่อบาโจ้อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าคนคนพวกกองกลางเวลาเล่นบอลมันต้องใช้มันสมองตลอดพอเป็นโค้ชพวกกลางจะเก่งเห็นสังเกตไหม
เออนะ
เออ
โค้ช
อลอน
ว่ะ
กองกลางจะเก่ง
โซ่ก็เป็นกองกลาง
ชาบี
ชาบี
อ่า
พอคิดตามเลยซีดานเป๊ปกวาร์ดิโอ
เป๊ปเป๊ป
แลม
ล่า
อ่า
พาร์ด
แลมพาร์ด
อ่า
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ผมยกไว้ก่อน
คือคือคือ
เอายกไว้ก่อนนะ
ยกไว้ก่อน
คือส่วนใหญ่
ยกไว้ไว้ก่อนอีกเทียนึงอันนี้
กองกลางสเปนนี่เก่งแต่เป็นโค้ช
อ่า
อืมอันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยเลย
เก่งเยอะเลยหลายคนเป๊ปก็ใช่
หลายคนกอมปานีนี่ก็
อาร์เตต้าก็ใช่นะ
ก็กอมปานีนี่ถือเป็นกองหลังนะถูกใช่ไหม
กองหลัง
ยัง
เออ
ยังไม่เก่งเอาไว้ก่อนเอาไว้เอาไว้ก่อน
แต่เขาคุม
แล้วเราไปคุมบาเยิร์นได้ยังไงนะหางอ่ะขอขอแวะไปที่บาเยิร์นหน่อย
บาเยิร์นเลยนะ
เพราะเขาซื้ออนาคตนะพยายามซื้ออนาคตเพราะว่าก็เคยใช้ต่างกังมันเคยใช้มาแล้วเพราะนั้นใช้อาจจะมียีนบางอย่างที่เข้ากันมองอาจเห็นประโยชน์ว่าลองมาดูว่าที่เขาคุมเบิร์นลี่ใช่ไหมนักเตะ
คือทรัพยากรมันไม่ได้แหละ
อ่าไม่ได้ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันสามารถให้เด็กทำอย่างนี้ได้แต่มันได้แค่นั้นแต่พอมาคุมที่มีทรัพยากรที่ที่ดีขึ้นแต่ปัญหาคือว่าจะคุมพวกเก่งได้ไหมอ่า
แล้วหาว่าเอาอยู่ไหมกับวันนี้อายุมากกว่ามุลเลอร์กี่ปีเอง
แล้วไปเจอ แล้วไปเจอกับอลอนโซ่ที่กำลังผลงาน The Best อ่ะ
เอาอยู่ไหมนะหากว่า
ก็น่าน่าลุ้นนะคือเราเราจะผมก็ไม่กล้าที่จะไปนั่นเขาผมเชื่อว่าการที่เขาคุยกันแล้วก็มีแนวทางในการทำให้เขียวให้ส่งให้ดูเนี่ยอาจมีแนวทางที่ทำให้ทางผู้บริหารของทางบาเยิร์นปิ้งก็ได้
ก็คือว่าอาจจะวางบลูพินวางพิมพ์เขียวแล้ว
อ่าอ่า
อ่า
ไอ้นี่มีของนี่หว่า
อ่าอะไรเงี้ยเออพอ
เอ้
เพียงแต่ว่าต้องรับการสนับสนุน
นี่
อ่าแล้วทีนี้ก็คือจิตวิทยาในการคุมเด็กในห้องแต่งตัว
อืมอะไรอย่างนี้ ครับ
ตรงนั้นสำคัญมากเพราะว่าเพราะนักเตะแต่ละคนก็อย่างเฮลิเคนก็เคยปะทะกันมาแล้วใช่ไหมทางไดเออร์ต่างๆก็ดูเป็นไงบ้าง
เอาวิธีการเล่นดีกว่าของดอร์ทมุนด์แสดงว่ามันไม่ฟลุกนะเขามาถึงขั้นนี้ได้อะ
อ่าไม่ไม่พูดไม่พูดครับ
วิธีการเล่นที่ทำให้เขามาถึงนัดชิงชนะเลิศมาเจอกับมาดริดเนี่ยอะไรคือจุดเด่นของดอร์ทมุนด์
จุดเด่นแล้วเนี่ยดอร์ทมุนด์เองผมผมไม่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 ได้อ่านขาดนะนะไม่ไม่ไม่เหมือนของอันเช่ไม่เหมือนของเป๊ปที่มองออกคือถ้าให้เขามาได้ต้องให้เกียรติเขาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าว่าเขาวิธีการในการเล่นยังไงบ้างเพียงแต่ว่าผมจะคู่ต่อสู้เขาอย่างเขาผ่านอย่างเขาผ่านเบเชได้ผมมองเบเชไม่สามารถเล่นได้เต็มร้อยเท่าที่เองมี
อ่า
อืม
แต่ดอร์ทมุนด์หาจังหวะจังหวะที่เกิดขึ้นในการเอาชนะได้แค่นั้นเอง
ครับ
อย่างของอย่างที่เจอกับแอตมาดริดคือของเข้าตัวจริงๆแน่คือตรงนั้นคือแอตมาดริดเองพอนำแล้วกลับไปผ่อนต่างๆมันทำเท่ากันให้เขาคือผมยอมรับว่ากับดอร์ทมุนด์เนี่ยผมผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่อ่านขาดกันนั้นแต่ทางบ้านว่าตั้งแต่คนไหนเป็นไงบ้างแล้วเป็นดูใส่คอมันดูแค่บางคนรู้แค่มาโคร้อย
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เอเวอเรชานเงี้ย
อ่า
ครับ
พวก
แล้วแบ็ค
ฮูเมอร์เอ่อพวกเนี้ยแล้วแต่ละคนเป็นไงบ้างยังยังนั่นอยู่ยังบอกเลยว่าของดอร์ทมุนด์เนี่ยผมยังยังไม่ไม่กล้าที่จะไปวิจารณ์เขา
อ่า
ว่าเป็นไงบ้างเพราะเรายังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่
ครับ
เราอ่านไม่ไม่ขาดเขาเป็นโค้ชดาวรุ่งด้วยอีกคนอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นโค้ชใหม่ที่คู่ต่อสู้ยังอ่านทางไม่ออกด้วยนะผมเชื่ออย่างนั้นนะอย่างหนึ่งที่เอาชนะซิเมโอเน่แล้วก็เอลิเก้มาได้อาจจะเพราะว่าเขาเองอาจจะมีบางอย่างที่คู่ต่อสู้ยังมองไม่ออกว่าเขาจะทำยังไงบ้างตรงนั้นมากกว่า
อืมอืม
นี่แล้วอันเช่จะอ่านขาดไหมเนี่ย
นะครับ
หรือเป็นเพราะคนนี้
ทำไม
นักเตะคนโปรดของพี่เบล
เจดอนซานโชเนี่ยเลย
เจดอนซันโชหรือเปล่า
มีส่วนมีส่วนนะมีส่วนมีส่วนมีส่วนคือเป็นการเติมเพิ่มอาวุธให้กับทางดอร์ทมุนด์มาอีก
นี่ไง
นี่คือน้าห่างอะไรจะบอกว่าการมาของซานโชจะทำให้ดอร์ทมุนด์เป็นทีมลุ้นแชมป์
เดี๋ยวไปทำเป็นภาพไปด้วย ทำเป็นภาพ
เดี๋ยว
หางบอกกูรู้มึงวางยา
เดี๋ยว เดี๋ยวที่บ้านเท้าเยอะมากแล้ว เท้าเต็มเลยเนี่ยถอดเสื้อดูไหม
มีคนจองกฐินเยอะ
รอยเท้าเต็มตัวแล้วเนี่ย
แต่ถ้าวันนี้ถามความรู้สึก
ครับ
ส่วนตัวของน้าหังเลย
อือฮึ
อยากเห็นร้อยปิดอาชีพด้วยการชูถ้วย UCL หรืออยากเห็นโทนี่โครสปิดอาชีพด้วยการชูถ้วยบิ๊กเอียร์ครับ
ที่จริงเนี่ยระหว่างโค้ชกับร้อยอ่ะผมผมชอบโค้ชมากกว่านะ
พาใครมาก่อนร้อยก่อนไหม
อ่าภาคร้อยเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนร้อยเขาเขาขึ้นก่อนนะโค้ชโค้ชเป็นเด็กของของทางบาเยิร์นที่น่าจะยุคฟันเก่าพาขึ้นมาพร้อมพร้อมมูลเลอร์นี่แหละจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยด้วยมันก็ร้อยดังมาก่อนแล้วเขาไปบาดเจ็บเยอะแล้วเขาเป็นคนที่ที่ผิดหวังหลายๆเรื่องทีมชาติได้ได้แชมป์แชมป์โลกที่
ครับผม ไม่ได้ไปด้วย
ที่บราซิลได้ไปด้วยทั้งที่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าด้วยด้วยความที่เป็นตัวจักรสำคัญต่อทีมเนี่ยโทนี่โครสจะเป็นเป็นพวกที่เป็นมันสมองของทีมมากกว่ามาร์โครอยผมชอบชอบนักเตะอย่างอย่างโทนี่โครสมากกว่าแต่มาร์โครอยเขาเขาไม่มีอะไรผิดนะแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วคือเขาก็เป็นเป็นคนรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่อย่างโทนี่โครสรับผิดชอบในการที่จะคุมจังหวะของทั้งสนามอะไรเงี้ยเป็นคนที่คิดแล้วบอลมาก็จะผ่านต่อไปไหนได้บ้าง
ครับ อืม
มีเปอร์เซ็นต์ได้มากที่จะผ่านบอลพลาดของทางผ่านโทนี่โครสแต่มาร์โครอยคือเป็นตัวที่ทุรวมพาเขาไปยิงรับพื้นที่ตรงนั้นมีส่วนต่อต่อทั้งองค์คาพยพของทีมพื้นที่ในความรับผิดชอบมันน้อยกว่าของโทนี่โครส
ครับผม
อยากอยากให้โครสได้ก่อนที่จะอำลา
นี
นะครับ
่
ในมุมนะหาง
แล้วความเป็นจริงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย
โอ้โหนี่เท่ากับว่าเท่ากับว่าน้าหังนี่จงใจให้ร้อยนี่อกหักตลอดอาชีพเลยนะ
พี่เบลอ่ะพี่เบลอ่ะ โอ้จริงๆนะ
บอลโลกก็ไม่ได้ไอตอนนี้
อันนี้โอกาสสุดท้ายของเขาเนี่ย
แล้วก็แบบโอกาสสุดท้ายก็ได้เป็นแค่รองแชมป์
แล้วประเด็นขอโทษนะครับร้อยซีซั่นนี้ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยแต่ไม่ติดทีมชาติแล้วถ้าไม่ได้ยูฟ่าอีกกูจะไม่เจ็บเพื่อ
ผม
แล้วถ้ามุดยูโรเป็นเยอรมันเป็นแชมป์อีก
เออ
ผมผมอยากให้เขาทำให้หน้าหางหน้าแตกให้ได้เลย
อ๋ออยากให้ทำให้น้าหังหน้าแตกไง
อ่า ให้ร้อยทำเออเป็นความพาเขาไปยิงเราชนะมาดริดให้ได้
นี่
นี่ อยากเห็นอย่างนั้นเออ
ฮะ
น้าหังก็อยากจะแบบว่าแหกโค้งเหมือนกัน
เออเออ
อยากมีอารมณ์โดนแหกโค้ง
คือคือมันจะเป็นอย่างนั้นมันค่อยจะสนุก
ครับ
คืออยากเห็นว่าไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วมาดริดเป็นฝ่ายที่พาพาทัวร์
นอนมาตามที่น้าหังพูด
เออคือพาเล่นตามเกมอาจจะยิงไม่ได้อยู่แต่พาเล่นตามเกมมาดริดหมดเลยอยากเห็นว่าดอร์ทมุนด์พามาดริดเล่นตามบ้าง
ครับ
นำไปก่อนให้มาดริดต้องพยายามไล่อย่างเงี้ยเอออยากเห็นอย่างนั้นไม่ใช่ขึ้นมาแล้วมาดริดคุมเหมือนเหมือนเหมือนที่เป๊ปคุมทุกทีมไว้ยิงได้ไม่ได้อีกทีแต่คุมมันมันก็เห็นมันก็ไม่มีใครสักคนที่แก้เทนฮากแค่ได้เว้ยนี่
นี่
นี่
นี่ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เทนฮากแก้ได้นะ
คู่นี้เหมือนกันอย่างหนึ่งพี่เบลนะหัง
ครับ
แมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยหลายคนมองว่าโอ้โหแมนยูห่างกับซิตี้เหลือเกิน
จริง
นี่ก็เหมือนกันดอร์ทมุนด์ดูห่างกับมาดริดเหลือเกิน
มันจะมีเพลงที่กบเกิดขึ้นไหมฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สิมึงต้องบอกว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์
แม่งไม่รู้มุก
โอ้โหเพลงยุคนั้นผมไม่ทันเออปาฏิหาริย์ดีไหม
มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหมครับในมุมนะหังกี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้
บอล บอลลูกกลมๆนะคือให้ให้แฟนนึกถึงปี เก้าสิบเจ็ด ไว้ว่ามันเกิดขึ้นได้แต่ว่าผมยังเชื่อมั่นในความเป็นอันเชลติที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีรายงานง่ายเลยการที่ผ่านเป๊ปมาได้การผ่านมาเยอะมาแต่ว่ามีจุดหนึ่งของของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าทีมไหนผ่านแชมป์เก่ามา
อืม
มักจะได้แชมป์
ก็จริงเขาผ่านซิตี้มาแล้วอะเนาะปี
ที่มา
ห้า
ที่แล้วแมนซิตี้ที่เข้าไปก็เพราะผ่าน
ห้าห้าครั้งแล้ว
ผ่านมาดริด
ผ่านมาดริด
มันเป็นอย่างนั้นไปเลยอ่ะ
เป็นห้าห้าครั้งแล้วที่ทีมที่ผ่านแชมป์เก่ามาจะได้แชมป์
แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากจริงๆงั้นอีกสองวันจะเกิดขึ้นแล้วแมตช์นี้นะหังได้คิวพากไหม
ยังยังไม่ได้ครับ
อุ้ย
ก็คือยังไม่รู้ว่าใครจะพากแมตช์นี้
เอ้าแล้วทหารต้องรู้รู้
ครับครับ
ปกติแล้วสมมติอะไรบอลจะเป็นนัดชิงใหญ่กันเนี้ย
อืม
จะพากวันเสาร์นะหังจะรู้คิวเมื่อไหร่ครับโทษที
คือทุกคนต้องทำการบ้านตัวเองนะคือต้องเรามีมีเกมที่ว่าเราจะต้องได้ทำเราก็ต้องทำการบ้านไว้ก่อนแต่ทางอันเช่นนึกออกแล้วอย่างนี้เราก็นึกไว้ว่าเออถ้าเอาใครลงมาแล้วเป็นยังไงบ้างว่าเกมนี้จะใช้เมนดี้ไหมหรือจะเอาฮอนก้ามายืนอันนั้นคือมองไปเรื่อยแล้วก็นึกภาพไปเรื่อยมันจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมอะไรเงี้ย
อืม เตรียมตัวไว้ก่อน
ครับแล้วแล้วคิวจะออกวันไหนอะครับ
อ่าก็ น่าจะเป็นวันวันเย็นวันพฤหัสนะครับ
อ๋อ
ก็คือวันนี้
อ่าอ่า
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้แล้วโอเค
แสดงว่านี่จะรู้เออ
คาดการสกอร์ถ้านาหังบอกว่ามันน่าจะเป็นเกมของอันเช่และคิดมันจะจบแบบไหนครับ
ผมอยากให้ดอร์ทมุนด์เป็นเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านำก่อนแล้วก็สุดท้ายแล้วอันเช่มาแซงชนะ
มันจะสนุก
อ่าฮะแล้วถ้า
ไม่ใช่แบบยำอยู่ฝ่ายเดียวตั้งแต่ต้นเกมนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับซึ่งบอลใหญ่ผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะที่จะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะไม่ไม่ง่ายที่ที่จะเป็นอย่างนั้นได้แล้วแล้วดอร์ทมุนด์ต้องการที่จะมาแก้แค้นที่ที่เวมบลีย์ด้วยแต่พอดีผิดคู่แข่งเฉยๆเออผิดคู่เฉยๆ
ครับ ผิดคู่ ผิดคู่ปีสิบปีแล้วอกหักจาก
ก็
บาเยิร์นไง
บาเยิร์นมิวนิก
บาเยิร์นอ่า
อืม
ปีนี้บาเยิร์นไม่ไม่มาตามนัด
ยุคยาเกนคล็อปด้วย
อืมไม่ไม่อยากไม่อยากไม่อยากพูดเยอะนะ
เออ
คือแต่ใจว่ามันถ้าเกิดมันเป็นตามที่เราเราคิดไว้เนี่ยมันน่าจะพอสมควรอยู่เพื่อเอาเป็นสักสักสองหนึ่งหรือสามหนึ่งไป
สองประตูต่อหนึ่ง
พอสมควรอยู่แสดงว่ามันต้องมากกว่านี้นะฮะเอาแบบเอาตามใจคิดเลย
เอาตามใจเลย
นะฮะพูดมาเลย
เอาสองหนึ่งนะเอาสองหนึ่งนะเอาสองหนึ่ง
จริงๆนะหังบอกถนนก็ห้าศูนย์พี่นะ
เอาไม่ไม่ไม่คือไม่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 ขนาดไม่ไม่ไม่อย่างนั้นไม่คือเพราะเพราะว่าเกมของทางอันเชลติไม่ได้มุ่งมั่นขนาดนั้น
ไม่ได้เอาเอาไปเอาตายอ่ะ
เออ แล้วแล้วเกมของทางดอร์ทมุนด์ก็ไม่กล้าที่เปิดหน้าใส่อยู่แล้ว
ครับ
นึกออกป่ะเล่นแบบเล่นแบบระวังระวังตัวแล้วก็ถ้าต้านได้โต้ได้ก็โต้ได้ก็โต้ซึ่งฝั่งของมาดริดเองไม่ได้ขึ้นสูงเหมือนซิตี้เพราะนั้นฝั่งดอร์ทมุนด์ก็จะโต้ยากมาดริดก็ก็หาจังหวะยิงไม่ได้ง่ายเพราะว่าดอร์ทมุนด์ขึ้นไม่สูงเท่าไหร่บอลโด่งไม่เล่นได้อยู่แล้วเพราะว่าคู่เซนเตอร์กองหลังตัวใหญ่อยู่แล้วก็เล่นบอลทะลุช่องที่ถ้ายืนแน่นเหมือนแมนยูยืนเจอกับซิตี้เนี่ยก็ยากที่จะยิงแต่ก็หาช่องยิงจนได้มันก็เลยสกอร์จะไม่เยอะแต่ถ้าดอร์ทมุนด์มาไม่ไม่ฟัง
มาโหมใส่อย่างเงี้ยนะ
ไม่เดี๋ยวมามาไม่ดูอีลาค่าอีลมอ่ะผมจะบุกอย่างเดียวอ่ะ
เออ อ่า บุก หมูไม่กลัวมีด
เออหมูไม่สู้สู้มีด
อะไรอะไร
ก็เรียกอะไรตาย
ก็เละเทะ
ตายฮะเออตายตายเพราะว่าเพราะว่าอันเช่ไม่ไม่ได้โหมแต่ไปตามจังหวะบอลไปนู่นๆแต่ถ้าถ้าโหมมาเจอโต้เนี่ยโดนนะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเขาไม่กล้าโหมหรอก
อืม ครับผม
นะครับ
สักหน่อยดีกว่าโอ้โหได้โอกาสอ่ะ
โยนโอ้ย หนังชนน้ำแข็งซะแล้ว
แค่นี้พอครับ
ขอบคุณครับ
ยากครับโอ้ยได้ชนกับรุ่นเก่า
วันนี้
ครับผม
ถือโอกาสตำนานนักพากย์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยมาเยือนเราแล้ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชวนเล่นเกมหน่อยดีกว่า
ภาคเยอะต้องจำชื่อได้เยอะ
ผมเชื่อว่าเขาไม่มีทางพลาดแน่นอนวันนี้
เกมเกมจะให้เล่นไหม
เออเกมเนี่ยเกมเองเนี่ย
โอ้โหอ๋อมุก
เออ เกมให้เล่นไหม
เรื่องเรื่อง เรื่องพักไปให้เรือเสียขอให้บอก
โอเค วันนี้เราจะให้ทั้งสามคนเราสามคนนี้สลับกันพูดชื่อนักเตะเรอัล
ครับ
มาดริดดอร์ทมุนด์ชุดปัจจุบัน
แล้วในมือคุณถืออะไรอ่ะ
ถือน้ำมะนาว
ฮะ
หนึ่งช็อตใครแพ้โดนต่อให้เป็นน้าหางผมก็จะให้หางเช็ดคอเพื่อจะผมกดให้ห้าวิ แล้วบอกเลยผมมั่นใจว่าน้าหังคือหนึ่งในสองที่พากย์ UCL เสาร์นี้แน่เสียงใสแน่นอนครับ
โอ้ย
ได้น้ำมะนาวจากร้านฮอปแอนด์โฮปไป
ขออมไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้เริ่มจากตำนานดีกว่าแล้ววน
จะไปครับ
ทุกตัว
อันแล
ลูนิน
นั่นน่ะสิ เอ็มเรชานเอ็มเรชาน
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็มเรชัน
สักหนึ่ง
คามาวิงก้าเอาเยอะแยะ
เจโดซันโช
ลูดิเกอร์
โคเบล
เอ่อนาโช
ซูเล่
วันนี้ใช่ไหมอาราบ้า
อันแล
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยอ่าอเดเยมี่อเดเยมี่
เฮีย
นาโช
ซ้ำ
ซ้ำเหรอ
ซ้ำแล้ว ปุ๊กพูด
เอาเหรอเอามามามา
ยังมีเวลาครับ
เบลลิงแฮม
ฮาแลนด์เฮ้ยชิมรัน
ยุคไหนเนี่ย คนละยุค
นึกนึกไม่ออก
เย
เอาแค่แค่นี้เหรอ
้ กูไม่ต้องบีบเอง
เอาใหม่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 
อยากให้
ดวลดวลกันสองคน
ใคร
เนี่ยคุณดวลนะ
จะล้มน้าหังเอาละสิ
เฮ้ย
ก็ลองดู
นั่นหลาจะล้มน้าหังกันดิ น้าหังวัดกับผมไปเกียรติวัดกับผมได้ไหม
เอาเป็นลิเวอร์พูลไหมเปลี่ยนเป็นลองลิเวอร์พูลไหมล่ะ
ผมไม่มีปัญหาลิเวอร์พูลผมก็ไม่แพ้ใครตอนเนี้ย
โอ้โห
ลิเวอร์พูลกับแมนยูสลับกัน
เขาพลาดทุกแมตช์
ผมก็ดูทุกแมตช์
เอา เอาเอางี้พาเลทเราเราเลือกเราเลือกบางทีนึง
พาเลทเอาดิเอาเอา
เอาเลือกเลือกเลือกบางทีนึง
เอาดิ เอาดิ
ไม่ไม่ให้เลือกมาเลือกทีนึง
ต้องมาเอาเอเวอร์ตันแล้วเอา
ไบรตัน
เออเออเออ
อ้าวไบรตันเอามา
เออเออ
ไบรตันก่อนเลย
ลาลาน่า
เอเซ่
กิลมัว
โอลิเซ่
เอตูบิยาน
อายิว
ฟาเดเก้
มามามาเตต้า
แลมตี้
เอดูอา
เวลเวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอฮี
มิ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 ใช่บัญชา
เฮ้ย
มิ
เฮ้ยมาเดี๋ยวล้มบอลล้มบอลน่ะล้มบอล
คุณล้มบอล
ไม่ไม่
ล้มบอลน่ะเออล้มบอลน่ะ
ครั้งเนี้ยในชีวิตผมอยากเป็นเกียรติน้าหังบีบมะนาวใส่คอผมได้ไหมครับ
เฮ้ยโหยกันนั้นให้เบลบีบให้เบลบีบ
เสียงเสียงเขาจะได้ทองเสียงเขาจะได้ทอง
ผมจะได้แบบ ผมปึ๊บหยดนี้ปุ๊บผมเป็นเสียงน้าหังเลยอ่ะได้ไหม
มันของแท้ป่ะ
ของแท้
เอ้ยเอ้ยแล้วบีบจริงด้วย
แท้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 
เฮ้ยโอ้โห รอหิม
นี่
ละ
กินคู่นะเว้ยนี่คือเขาเรียกว่าน้ำร่วมสาบาน
ได้เลยเนี่ย ลาหิมเสือลิงเออ
อ่ะปิดท้าย
อยากชวนเพื่อนเที่ยวเป็นคอบอลมาเติมความสนุกเที่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ในซีซั่นนี้กันครับแค่มีเพื่อนอะไรก็เป็นไปได้เที่ยวคอบอลคอช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ขอบคุณสถานที่จากร้าน Hop and Hope คาบาร์ชั้นหนึ่งโรงแรม The Quarter ลาดพร้าวซอยสี่ใครอยากมาจิบอะไรเย็นอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆโทรมาเลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า ครับ
น้าหังอยากมีเพลงไหม
ก็ดีดี อย่ามาน่ารักให้พี่หลงรักได้เปล่า
ของดีอันนี้ของดี
ไปฟังได้แล้ววันนี้ที่ YouTube พิมพ์อย่าน่ารักให้พี่รักครับโอเ
ใครทำ
ขอบคุณครับน้าหัง
ค
ใครทำอะไรทำหมดทำอะไรทำหมด